ไกด์ชลธิชาสังขสามิสแกรนด์ชัยโย อ๋อชัยนาทค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
วันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ก็ดีใจที่ มีหลายโพลพูดถึงหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากๆ ก็คิดว่าผลงานเราก็ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังพัฒนาได้อีกค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
เก็บตัวมา3 วันแล้วเรา
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่พร่องสักวันหนูบอกเลย
รู้คำถามก่อนล่วงหน้าเลยนะ
รูเมทกับใครคะ
รูเมทกับอีฟพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พะเยาค่ะ
เป็นไงบ้างเข้าขากันดีไหม
เข้าขากันดีน้องพูดเก่งค่ะ แต่หนูไม่ค่อยพูด แล้วก็พออยู่กับน้องก็วุ่นวายดีค่ะ น่ารัก
แล้วคราวนี้หลังจากนี้เรามีแผนอะไรที่จะงัดไม้เด็ดมาสู้ให้พี่ณวัฒน์เห็นบ้าง
ถึงตอนนี้แสงจะยังมาไม่มากแต่ความสวยหนูก็มาให้เห็นทุกวันนะคะ เข้ากองหนูก็หน้าเองฟาร่าก็ทำเองได้ทุกอย่างสักวันบอสต้องเห็นค่ะ
ถ้างั้นฝากสารไปหาบอสเลยว่าบอสบอกว่าม้ามืดอาจจะปาดงูได้
ม้ามืดที่บอสพูดถึงตอนนี้ก็อาจจะเป็นชัยนาทก็ได้ใครจะไปรู้ ป๊าป๊าค่ะ ชัยนาทอ่ะขอเป็นลูกรักอีกสักคนได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พี่สื่อ
มากความมั่นใจดีมากเลย
เรื่องหน้าสวยต้องให้ชัยนาท